ชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี ตลอดจนภาคีเครือข่ายและสมาคมนักเรียนเก่าพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรี ได้ทำบุญฉลองหลังการบูรณะตึกโคโรซาน หรือคชสาร โบราณสถานสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช 350 ปี จุดกำเนิดโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย วาระครบรอบการสถาปนาพิบูลวิทยาลัย 124 ปีครับ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 ได้จัดให้มีพิธีทำบุญฉลองหลังการบูรณะตึกโคโรซาน หรือคชสาร โบราณสถานสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช 350 ปีก่อน ณ วัดเสาธงทอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี และจัดให้มีการเสวนาเรื่อง ตึกโคโรซานจากที่พักราชทูตเปอร์เซีย สู่สถานที่กำเนิด 124 ปี พิบูลวิทยาลัยครับจากจุดเริ่มต้นที่ตึกโคโรซานในวัดเสาธงทอง กำเนิดโรงเรียนโดยหลวงปู่เนียมภูมิสโร พระสังฆภาระวาหมุนี มีนักเรียนชุดแรกเริ่ม 18 คน ตึกโคโรซานเป็นโบราณสถานที่กรมศิลปากรบูรณะเสร็จเมื่อปี 2565 การจัดงานครั้งนี้จัดให้มีการเสวนาเรื่อง ตึกโคโรซานจากที่พักราชทูตเปอร์เซีย สู่สถานที่กำเนิด 124 ปีพิบูลวิทยาลัยโดยวิทยากร พระครูประภัสสุตคุณ พระครูสุทัศน์ ในฐานะศิษย์เก่ารุ่นพุทธศักราช 2490 ซึ่งเป็นรุ่นแรกที่ย้ายจากโรงเรียนพระนารายณ์สวนราชานุสรณ์ปัจจุบัน มายังโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย สถานที่ปัจจุบัน อาจารย์ผ่องศรีธารภูมิ และอาจารย์ณทัศน์ผู้แดง ร่วมเสวนาได้รับความรู้เรื่องราวของความเป็นมาของพิบูลวิทยาลัย ตลอดจนอิทธิพลของเปอร์เซียที่เข้ามาในลพบุรี สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นอย่างมากทีเดียวครับ ในการจัดครั้งนี้จัดโดยชมรมอนุรักษ์โบราณวัตถุสถานและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนภาคีเครือข่าย และสมาคมนักเรียนเก่าพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีดำเนินการเป็นกิจกรรมหนึ่งในวาระครบรอบการสถาปนาพิบูลวิทยาลัย 124 ปี วันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม 2566 ครับ